คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับผมเราก็มาอยู่เกม อาแปะ Caishen Wins อีกแล้วนะครับทุกคนนะก็ตอนแรกก็จัด มาจอง2ไปแล้วนะครับก็มาต่อกับแปะแปะเลยแล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมครับอยู่ในช่วง Lucky Time รอบเดียวกันเลยนะครับนะ ก็กลุ่ม Lucky Time เนี่ยเป็นกลุ่มคอยแจ้งเตือนเวลาในการเล่นเกมนั่นเองนะครับเป็นกลุ่มพูดคุยนะครับนะเป็นกลุ่มเชื่อเพิ่มโอกาสเปอร์เซ็นต์การแตกให้กับเรานั่นเองนะครับนะเวลาสมาชิกในกลุ่มเนี่ยไปเล่นเกมอะไรมาไปได้เสียเกมอะไรมาเนี่ยก็จะมาแชร์ในกลุ่มนะครับ หรือว่ามีเทคนิคอะไรดีๆจริงๆในแต่ละรอบที่ไปเล่นมาเนี่ยก็จะมาบอกในกลุ่มเหมือนกันนะครับนะเวลาเราจะเล่นนะเราก็สอบถามในกลุ่มได้เลยนะครับว่าเกมไหนน่าจัดบ้างนะครับนะก็อย่างที่บอกคือเข้ากลุ่มแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนนะ แต่ก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ มันก็ไม่ได้ 100% ทุกรอบนะครับคนบางรอบมันก็ได้นะครับบางรอบมันก็เสียนะครับอันนี้ก็ควรจำเอาไว้ด้วยนะครับผมนะแต่บอกเลยเข้ากลุ่มก็นั่นแหละไม่ผิดหวังแน่นอนเข้ากลุ่มนะครับไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลย มา ก็ทุนต่อเลยนะ เดี๋ยว ผมขอปั่นก่อนแล้วกันนะสัก30หมุน ไป เดี๋ยวเรา หมด30หมุนเราซื้อเลยนะครับทุกคนนี่ วันรอบนี้นะครับผมจะมา เล่นเทคนิคนะครับที่ FC บอกมาว่าให้หมุนเท่านี้เท่านี้นะครับนะ เราก็ต้องลองมาลองดูก่อนนะครับทุกคนว่าได้ไหมนะครับนะ การหมุนวงล้อยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนที่เราซื้อนะ โอเค เฮ้ยมันนอก เอาเรื่องนะ นอกเนี่ยมันดูเหมือนจ่ายนะแต่บางทีมันก็ อยู่ๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูดหมดแล้วนะ <laughs> เราต้องสังเกตดูดีๆนะครับเราเปิด auto นะ เปิด auto turbo เนี่ยต้องดูดีๆนะ อย่าปล่อยให้มันไหลจนแบบ เกินนะครับไม่งั้นหมดแน่ อ่ะ โอเคครับมาเรามาซื้อกันไม้แรกเลยแล้วกันเนาะ เราก็จะหมุนนะครับตามที่ท่านผู้ชมแนะนำมานะก็คือ12คูณ16นั่นเองนะครับ กดตัว คูณก่อน2รอบนะครับ แล้วเราก็ไปกดตัวบน2รอบก็คือ2 2 2นะครับ ล่าง2บน2ล่าง2นะครับนะ ก็จะได้ตามที่เราตั้งเอาไว้นะครับ12คูณ16มา เหลือตัวคูณนะครับ จะได้ไหมได้มาแล้วครับคูณ14คูณ16ว่ะได้เฮ้ยได้มาแล้วเว้ย เออ อ้าวเฮ้ยจ่ายบ้างดิเฮ้ย เฮ้ย เอาดิเฮ้ยเอว่าไง เอว่าไงเพื่อน โอ้โห ไม่ลง เอาดิ ไหลไม่สุดว่ะ448ครับอีก5หมุนอะ ถือว่ายังมีลุ้นอยู่ ต่ำหมุนสุดท้ายครับทุกคน เฮ้ย 1,500อ้าวมันเอาว่ะ เฮ้ยมันมาว่ะทุกคน1856นะเฮ้ยได้กำไรได้กำไรถือว่าได้กำไรอยู่ มันมามันมาหลังว่ะ มาช้าแต่มานะ มาช้าแต่มานะ มาช้าแต่มานะ1,200อ่ะโอเค กำไรรัวๆครับเน้นๆไปเลยครับไม้นี้ นี่เป็นไงครับ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นะครับนะ เทคนิค FC เล่นนะครับนะก็คือ ตัวหมุนวงล้อ12คูณ16นั่นเองนะ กดล่าง2หมุน2ล่าง2นะครับ อ่ะมาดูไม้ที่2กันนะครับทุกคน นี่ขอ เราอีกสักไม้นะครับนะ หากว่าตกดำก็เดี๋ยวซื้ออีกไม้หนึ่งนะครับหากว่าไม่ตกก็มาลุ้นกันว่ามันจ่ายสักเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยกำไร โอเคแล้วนะครับนะ ได้โหทุกคนจริงๆช่วงนี้ได้มากได้น้อยเอาไปเถอะนะบางทีมันก็ ไม่ค่อยจ่ายเพราะมีนะ บางครั้งกดง่ายนะกดวงล้อนี่ง่ายง่ายนะครับเดี๋ยวบางทีไม่จ่ายเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกรอบหนึ่ง คูณมาแล้วคูณ14 16 16เฮ้ย มาที่2ยังรอดนะครับทุกคน แต่เรามาลุ้นกันว่ามันจะจ่ายเหมือนกับไม้แรกไหมนะครับนะไม้แรกเราได้กำไรก็อุ้ย 4-5,000 นะครับนะกำไร มาดูไม้ที่2กัน เฮ้ยคิว เอแถวแรกเหรอ สวยเอว่าไง ปลาทองว่ะ น่าจะมาเอนะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะเผื่อมันจะมาแบบเหมือนไม้แรกไง มา2หมุนสุดท้าย จะมาไหมวะ <laughs> จะมาไหมก่อนนะครับ อ่ะอีก4หมุนมาเอาหน่อย เอาว้าวว่ะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยอย่าบอกว่าขาดทุนนะขอทุนคืนหน่อย ขอทุนคืนหน่อย โอ้โหเค โอ้โหไม้นี้ไม่จ่ายว่ะได้ทุนคืนเหรอไม้นี้ จบนะครับได้ 1,000 ได้ทุนคืนนะครับ ผม ไม่ไปต่อแล้วกันนะแต่ขอปฏิเสธสักนิดนึงนะครับ เนี่ยเราสังเกตได้เลยนะครับไม้แรกมันจ่ายมาแบบมันได้กำไรแบบ หลายเท่าแล้วอะทุกคนเข้าใจปะได้กำไรมาหลายเท่าแล้วอะ เวลาเราซื้อไม้ที่2เนี่ย มันได้ทุนคืนเนี่ยอ่ะมันถือว่าเป็นการเตือนอย่างหนึ่งแล้วนะครับนะ บางครั้งอาจจะไปหาว่าเราไปไม้ที่3อาจจะตกดำได้นะครับนะหรือไม่ก็ขาดทุน อันเนี้ยผมคือก็จะว่าเราได้กำไรมาแล้วว่าถึงแม้จะไม่เยอะเท่าไหร่แต่คือมันยังได้กำไรอยู่นะครับนะจากไม้แรกอะแล้วเราไปซื้อไม้ที่2ต่อมัน กักแล้วอะผมก็แนะนำว่าให้หยุดเลยนะครับหรือว่าไปเปลี่ยนเกมอื่นหรือว่าหยุดพักไปก่อนนะครับทุกคนนะไอเนี้ยก็ควรจำเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนนะวิธีการแบบ save ตัวเองพยายาม save ตัวเองอะทุกคนนะอย่าโลภนะครับ อ่ะก็ สำหรับใครที่เข้ากลุ่ม Lucky Time นะครับไปดูคอมเมนต์แรกได้เลยนะผมปักหมุดให้แล้วแล้วก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดแล้วก็คอมเมนต์ขอเกมขออะไรก็หรือว่าเป็นให้กำลังใจนะครับให้กับผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเพื่อให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมอ่ะ โอเคครับก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันรอบต่อไปนะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
No, no, no.